สวัสดีนะคะท่านครับพบกับกับช่องจักรีภูเบศนะคะฝนก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะคะแม่แม่ค่ะดูนะคะฟ้าเป็นน้ำเลยนะคะโชคเราแย่แน่เลย นะคะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูน้องช้างนะคะ นี่ก็ นี่นะคะพังพลอย นะคะ นี่นะคะจักรีน้องจักรีนะคะ หนุ่มใต้นะคะมาอยู่กับเรานะคะกลับมาอยู่กับเรานะคะเมื่อก่อนอยู่ อยู่กระบี่นะคะกลับมาอยู่กับเราได้หลายเดือนแล้วนะคะอันนี้ป้าแก้วสาวสวย ดู ลุงอยู่ในร่มโชคตากฝนนะคะ ซึ่งฝนก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะคะ นั่งร้านที่ทำให้เมื่อวานนี้ก็ได้พังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะคะแล้วลมแรงด้วยนะคะตอนนี้นะคะ ขนาดบอกว่าพายุเข้าคืนนี้นะคะแต่ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ จนบัดนี้ยังไม่หยุดเลยนะคะ สงสารน้องดิ ไม่รู้จะทำยังไง สงสารแต่คนป่วยนะคะ ยืนหนาวอยู่ ลมก็แรงด้วย นะคะ ลมแรงมาก นี่นะคะหนุ่มหล่อของเรา ว่าตัวอยู่ตรงชายคาพอดีนะคะแม่ค่ะอยู่ตรงชายคาพอดีพอดีเลยฝนก็ลงนะคะโอ้ยลม นะคะลมก็กระโชกแรงนะคะ อุ้ยหนาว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 อุ้ยสั่น ยืนสั่นทำไม ดูนะคะมือน้อยๆนะคะเรียกให้ไปหานะคะดูนะคะหนาวหนูหนาว นะคะเพราะว่าแช่ยาเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำออกแล้วก็ล้างอ่างเรียบร้อยแล้วนะคะอุ๊ยโผล่หน้าออกมาหา <laughs> โผล่หน้าออกมาทักทายแม่แม่ด้วยนะคะหนุ่มน้อยของเรานะคะอ่าหนุ่มน้อยนำโชคนะคะยี่สิบแปดปีนะคะหนุ่มน้อยของเรานะคะ แม่จะช่วยหนูยังไงนี่แม่ก็สงสารหนูนี่หนูตากฝน ลมก็แรงหนาวก็หนาว นะ อดทนและสู้ๆนะลูก อีกสามวันน่ะพายุจะไป เดี๋ยวคุยกับพ่ออยู่อะทำยังไงดีนะ ลมแรงด้วยวันนี้ อุ้ย สั่นเลยนะคะ สุดหล่อของเรา นอนนั่งสั่นงึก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 เลย โอ้โอ้เต้นระบำ เต้นระบำให้แม่แม่ดูแล้วนะคะ โอ้ยลื่น ลุงก็อยู่ในร่มอยู่นะ เล็บที่เป็นสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินฟ้าฟ้านั้นนะคะ คือ อ่า แช่ยานะคะ แช่ยาจุลินทรีย์แล้วมันจะเป็นคราบแบบนั้นนะคะ เป็นคราบจุล คราบยา แล้วก็จะมียาเวนตาดีนนะคะ ทาที่พื้นเท้าให้น้อง โอ้ สงสารบักหลาเด้ ลมแรงด้วย โอ้โอ้โอ้ไปแล้วลม ดูนะ น้องยืนสั่น พอลมมันแรงแล้วมันหนาวนะคะ มันอยู่ เพราะว่าตรงที่เราอยู่มันเป็นที่โล่งนะคะ ที่โล่งนะคะ ลมแรงมากนะคะ ยุง แล้วฝนก็ตกทั้งวันอย่างเงี้ย ไม่รู้จะช่วยน้องยังไงดี อดทนนิดนึงนะลูก อดทนนะ อดทนนะครับ คนเก่ง สู้ๆนะครับ สู้ๆนะลูก โอ โอเค รู้เรื่องกันนะคะ สู้ๆ ลมก็แรงมากเลย อุ๊ยหนาว โอ้ยแม่แม่ น้องโชคหนาว ขนาดยืนอยู่ตรงนี้ลมยังจะพัดไปนะคะ ลมแรงจริงๆนะคะ ยังจะเอาร่มไม่อยู่นะคะ เพราะว่านะคะลมโยกแรงมากนะคะ เอาเดินเข้าไปอีกก็ไม่ได้นะคะ มันลื่นนะคะ เพราะก็เป็นนะคะ เนี่ย ทั้งวันทั้งคืนนะคะ มีแต่น้ำแฉะหมดเลยนะคะ ตรงข้างบนนู้นก็แฉะฝนสาด เพราะมันไม่มีกันสาดด้วย แล้วก็ไม่มีชายคาให้โชคด้วยนะคะ มันก็แฉะหมดนะคะ อืม หนูสู้แม่ก็จะสู้ไปกับหนูนะลูก สู้ให้หาย สู้ให้ผ่านนะคะ สู้ให้ผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะ พายุก็มา ทำไมจะต้องมาตอนที่ โอ้ย รักษาคนป่วยด้วยเนาะ สงสารเขา แต่นะคะ พื้นที่พื้นเท้านะ อาการของเขาก็ยังมีหนองอยู่นะคะ ยังมีหนองอยู่แต่ค่ะ เพราะว่าต้องแช่ แช่พร้อมกันอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบว่าหนองแห้งเร็วขึ้นนะคะ ก็เป็นการแช่เท้าสี่เท้าพร้อมกันนะคะ วันนี้ วันนี้วันแรกนะคะ วันนี้วันแรก ตอนที่แช่เท้าก็ร้องนะคะ ร้องเพราะว่า อ่า จุลินทรีย์มันจะเข้าไปกัดนะคะ ให้น้ำหนองมันไหลออกมาให้หมดนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ทำให้ไม่มีหนอน ให้หนอนออกมาให้หมดนะคะ แล้วเขาก็จะได้ไม่ปวดนะคะ เขาจะได้ลงน้ำหนักขาได้นะคะ เขาก็จะได้ลงน้ำหนักขาของเขาได้ ฝากแม่ๆผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ ช่วยกันแชร์นะคะ แชร์ให้ถึงผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เข้ามาช่วยเมตตาน้องโชคนะคะ ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ แม่ๆค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวน้อยๆของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงแม่ควาน แม่ควานก็ขอประทานอภัยนะคะ เพราะว่าตัวแม่ควานเองก็ไม่สบายนะคะ ป่วยนะคะ เพราะว่าน้ำมูกไหลออกเป็นเลือดนะคะ เพราะกินยามากแล้วก็บวมนะคะ บวมแล้วก็เบลอยานะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวของแม่ควานด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านค่ะ